โอ้ยไอ้ชิโก้ไอ้สัตว์ เย้ แม่ประวัติไปรู้กู ไอ้เหี้ยพูดถึงพูดถึงแรลลี่แรลลี่ก็มา
ออกข้างไหนอะ
เอาละมึง
จัดจ้านแจ่มจรัส ไปขโมยซูบารุมาครับ จากซูบารุพระรามสามครับก็เขาให้เลือกอะ เอ็กซ์ วี Forester ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ระดับเรา ดับเบิลยู เอ็กซ์ ยังไม่เลือกเลย เลือก ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ด้วย ไปให้สุดพารากราฟนี่อยู่กับมือผมแล้วครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างรีวิวสไตล์ของ Street Doc เร็วยันเงาโดยกับผมเองแล้วก็พี่เชษแล้วก็น้องอัพนะครับทีมงานพวกเราช่างภาพทะเบียนสวยด้วยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไอ้ตรงเนี้ย มันเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะโป่งก็แสดงความเป็น เอส ที ไอ โป่งใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมแต่จริงๆมันก็โป่งเท่ากันหมดตัวรองจากนี้ก็คือตัว ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ก็เท่ากันหมดแต่ต่างกันที่เครื่องยนต์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ปกติจะเป็นเครื่องยนต์ เอฟ เอ อ่าจะเป็นเครื่องยนต์ เอฟ เอ แต่พอพอเป็น เอส ที ไอ จะเป็นเครื่องยนต์ อี เจ ยี่สิบห้า มาพร้อมกับเบรก พอร์ตใหญ่หน้าหลังนะครับ ล้อโหดเหี้ยมอลังการงานสร้างมาคู่กับยาง สอง สอง ห้า สี่ สิบห้า สิบแปด แม็กกว้างเท่ากัน ด้านท้ายหางหลังไม่มีครับเพราะว่า ทางซูบารุพระรามสาม ติดตั้งให้เราไม่ทันแล้วก็ด้านหลังก็โฉบเฉี่ยวแต่ถ้ามีหางสวยเลยนะพละกำลังอยู่ที่สามร้อยกับอีกห้าแรงม้าขับตามอาจจะดูเหมือนรถสปอร์ตซีดานซาลูนปกติแต่ผมบอกเลยว่าแม่งแรงโคตรพ่อโคตรแม่แรงในระดับที่เรียกว่ารถใช้งานบนถนนชีวิตประจำวันนี่ก็แรงหูตูบแล้วอะไม่การเสียเวลาขึ้นรถดีกว่าอ้าว เขาเปิดรายการกันเสร็จหมดแล้วแล้วไม่คิดจะลงมาเปิดรายการอะไรกับเขาบ้างเหรอ
เอา เอาอะไรวะทำอะไรอ่ะเปิดรายการไม่เปิดแล้วเหรอ
ชีวิตมึงนี่แม่ง ชีวิตมึงนี่ เรียกไม่รู้กี่รอบให้ลงมาเปิดรายการ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว มึงบอกกูว่ามึงลงไปซื้อกาแฟ
ก็ซื้อกาแฟแล้วไง
แล้ว
แล้ว เขาเปิดรายการอยู่หน้ารถทำไมมึงไม่ลงมาช่วยกันวะ
เอ้าไม่บอกกูกูก็นั่งดูโทรศัพท์อยู่ก็เอาไม่รู้ไปเห็นด้วยเอานี่เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมเปิดไปยังไม่สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมแล้วเข้ามาอยู่ภายในกัน
ใช่สวัสดี
นี่เป็นไง สุดยอดไหม
แล้วใจ
ต้องบอกว่า
ยังไง
เรื่องราวของเจ้าซูบารุนี่มันเยอะแยะมากมาย
อืม
ผมว่าท่านรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นรถที่ทำมาเพื่อแข่งแรลลี่มันมันเกิดมามันคือซูบารุมันก็เป็นรถค่ายรถค่ายหนึ่งที่เขาผลิตออกมา
ฮะ
สร้างรถที่เป็น compact saloon ซีดานอะไรกัน
อืม
อะไร
ก็นี่ ไงก็ลอง
compact saloon ซีดานก็ไม่ชอบมันแดดร้อน saloon ซีดานอะไร จะจะจบจะจบไหมเนี่ยซูบารุเนี่ยคนดูให้กล้วยกันแล้วเนี่ยเปิดเปิดแสงไม่เข้าหน้า
เออ
แล้วก็เป็นค่ายหนึ่งหลังจากสงครามโลกอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไปอ่านจากวิกิพีเดียมาบอกตรงก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกชื่อเจ้าของซูบารุไม่รู้จักครับ
อืม
รู้ไปก็ไม่มีผลท่านก็ไปเปิดวิกิพีเดียเอานะก็ทำรถขึ้นมารุ่นแรกก็ชื่อรุ่นลีโอเน่มัน
อืม อืม
L E O N
ไม่เคยได้ยินเลยคำว่าลีโอเน่เนี่ย
เออผมอ่านว่าลีออนลีออนผมอ่านว่าลีออนนะครับบ้านเรามีสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่เราก็จะมียางอะไหล่อยู่ในเครื่องยนต์อ่ะอันนี้ผมเคยเห็นสมัยก่อนผมไปเต็นท์รถกับพ่อผมผมจะเห็นรถพวกนี้มันขายอยู่ยางอะไหล่อยู่ในเครื่องอ่ะ
เออเออ อ๋อ เออก็เท่ดีสมัยนั้นก็คงคิดหาจุดวางไม่ได้มั้ง
เออ สงสัยอาจจะเป็น balance
เออ เออ balance ไงขับแล้วปุ๊บจะได้นิ่งไง
อ่าช่วงนั้นอาจจะเป็น balance จนเข้ามาสู่วงการแข่งขันเข้ามายังไงไม่รู้
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
จริงเหรอ
เออซูบารุก็เข้ามาอยู่ในวงการแข่งขันแรลลี่ครับก็
รุ่นลีออนคือรุ่นที่แข่งแรลลี่ด้วยเหรอ
ขับหน้า
ขับหน้า
มันจะมีรุ่นรุ่นที่แบบฮิตกันก็ G เอ่อ เอฟ เอฟ
อ่า
อ่าอะไรอย่างงี้ก็มากันเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าเข้าสู่แรลลี่ไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า อ่า
เพราะว่าไม่มีผมขับ
โอ้โห
ถ้าจากนั้นผมเกิดทันผมขับก็คงเป็นแชมป์แรลลี่โลกในยุคนั้นละ
ถ้า ถ้ามึงเกิดทันสมัยนั้นป่านนี้มึงก็คงไม่ได้มานั่งอยู่อย่างนี้หรอก
น่าจะเป็นปุ๋ยต้นไม้ต้นนี้อยู่ เราคุยแล้วต้นไม้เนี่ยเราเราไม่คุยแล้วเว้ย
เออฟอร์มดี
เออฟอร์มดีฟอร์มดีเว้ยฟอร์มฟอร์มดีเว้ยต้นไม้ฟอร์มดีเว้ย
ที่บ้านต้นไม้
อ่ารุ่นแรกที่เราคุ้นตากันในยุคผมก็คือ Subaru Legacy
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 เข้ามาแข่งขันครับมาพร้อมกับนักแข่งมือดี
อ่า
อ่านักแข่งมือดี
แสดงว่าขาไม่ดีดิ
ณัฐวุฒิดำทองสุข ไอ้ตูน เรื่องมามาเอาไม้เปลืองรถ
โอ้
ซูบารุนี่ไม่น่าเอาคนอย่างนี้เข้ามาทำรายการอย่างนี้ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยชนคนอื่นเขาชิบหายแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> ก็ยังไม่เป็นที่จดจำอะไรมากมายสำหรับเอ่อ
อืม
Legacy แต่คนก็จะมาอินกัน
อืม อืม
ก็ Subaru Impreza
อิมเพรซ่า
อ่า Subaru Impreza
อื ม
Subaru Impreza คนคนไทยจะรู้จักกันดีก็มีการนำเข้ามาขายในประเทศไทย
พูดได้ไหมว่า Impreza นี่คือตัวสร้างชื่อของซูบารุ
พูดได้ดิเข้ามาแข่งขันปึ้งขึ้นมาในแรลลี่โลกก็ดังเลยเว้ย
เออ
มาพร้อมเครื่องยนต์ อี เจ สอง
อ่าอ่า
ศูนย์ Turbo แต่ถ้าเกิดขายในบ้านเรามีตั้งแต่ พันหก พันห้า มีอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็เป็นขับสี่ไปแล้วถูกต้องป่ะ
ไม่มีขับหน้าด้วย
ฮะ
มันมีขับหน้าด้วยเท่าที่จำได้นะเท่าที่จำได้ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยแต่รู้ว่ามีขับหน้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า เหรอ
มีรูปโฉมแบบสี่ประตู
แต่เป็นขับหน้า
แล้วก็ห้าประตูห้าประตูเขาเรียกว่า
อ๋อ
จี เอฟ
ห้าประตูเรียกว่า จีเอฟ
อ่าในในในเวอร์ชันรหัสตัวถัง จี ซี นะ
อ่าฮะ
มันจะมี จี ซี ก็คือ Impreza ธรรมดามี จี เอฟ
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีรหัสเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ละว่าเป็นรหัสอะไรก็เป็นสองประตูก็ทำผลิตออกมาตั้งแต่ปี
อ่า อ่า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
อ่าฮะ
ยิงยาวๆเลย
เออ
ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เพื่อไม่ให้การผิดพลาดหยิบกระดาษสีขาวมาสิ
ทำไงฮะ
อ่าหยิบกระดาษสีขาวมาหยิบกระดาษสีขาวอ่าสคริปต์
อ๋ออ๋อนี่ไงฮะอะไรกัน ไอ้สัตว์
เพื่อไม่ให้ผิดพลาดไง
มึงทำการบ้านมาดีมากเออ
กูก็ได้อ่านไงหนึ่งเก้าเก้าสองหนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็น generation หนึ่งครับเออ
กูนึกว่ากระดาษอะไรโอ้เกือบทิ้งแล้วเมื่อกี้
เออ
ไอ้เหี้ยทิ้งไปแล้วเหี้ยเลยอ่ะ
คนเราแม่งไม่ได้เก่งทุกเรื่องเว้ย
เออ
gen ที่สอง
อ่า
ต่อจาก จี ซี เอาไว้ตรงนี้เลยกัน
เอาไว้อย่างนี้ละ
ต่อจาก จี ซี ก็จะเป็นไอ้พวก หน้าไอ้ตากลมอะก็ต่อออกมา generation ก็มีนู่นนี่นั่นออกมาใช่ไหมก็ยังเครื่องยนต์ อี เจ ยี่สิบ Turbo อยู่
อีเจยี่สิบเทอร์โบ
อ่ายี่สิบ Turbo อยู่
แต่ไอ้ตากลมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มันหายากใช่ไหมโก้
คนมีตากลมในประเทศไทยแปลงเป็นตาเหี่ยวกันหมด
เพราะว่า
แปลงเป็นตาเหี่ยวแปลงเป็นเป็นเป็นหมูเป็นอันม่วงอะไรหมดอ่ะ
เออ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 
อ่าไม่มีไม่มีใครใช้
อืม
ตากลมเพราะเขาบอกว่ามันตลก
ก็ featuring กันมั่วไปเลย
แต่ผมว่าชอบตั้งแต่ซูบารุออกตากลมออกมานะ
ผมว่ามันเท่นะ
ไอ้ผมว่ามันสวยผมว่ามันสวยจริงๆท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมอ่านสคริปต์ต่อ
เออ ใช่ อ่า
หลังจากนั้นตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นมาใช่ไหมตากลมออกมาปี สองพันสี่ ผ่านไปสี่
อ่า
ปีซูบารุบอกติ้งตองกรุ๊ก
ยังไง
ล่าโจทย์ไปสี่ปี
เออ
ล่าโจทย์เป็นแมนเตอร์เชสออกมา
เออ
ก็มีหน้านู้นหน้านี้หน้านั้นทำตัว Limited อาร์ เอ วี อะไรก็ไม่รู้ก็มันมีตัว R มันมีตัว
เยอะแยะไปหมดเลย
Limited เยอะ
อืมอ่า
แต่สุดท้ายก็จะมีตัวที่เขาเรียกว่าตัว Production Car ก็คือตัวไม่มีห่าอะไรเลย
ก็คือ อ่าฮะ
ตัวที่กระจกไฟฟ้าไม่มีเป็นมือหมุนหลังคาเป็นสกูปดักโลแอร์ไม่มีวิทยุไม่มี
ง่ายๆคือ แมงนัวแมงหมดทุกอย่าง
มาเป็น lightweight คือทำออกมาขายเพื่อให้พวกมึงอ่ะเอาไปทำรถแข่ง
อืม เออ
อ่า
กระยี่กัน
ผ่านกติกา homologate
อ่า
กูขายรถจำนวนเท่านี้
อ่า
กูทำรถแข่งได้แล้วก็ทำออกไป
เออ
gen สาม
เจนสาม
gen สามออกมาจะรหัสไม่ได้อ่านข้อมูลต่อ G E G H G R G V
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงจำยังไงวะ
ก็จะมีสี่ประตูห้าประตูกูถึงจะไม่ได้กูถึงเขียนสคริปต์ไง
เออมันเยอะมาก
gen สามออกมาปี สองพันเจ็ด ครับ
อืม
ออกมาวิ่งยิงออกมาตั้งสองพันหกปลายปีที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
สองพันเจ็ด ออกมาโหถล่มทลายไววอดรถพี่กบไงที่ออก ยูทูบ ไปไง ไอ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 แมวอ้วนแมวอ้วนอ่ะอ่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่าแมวว่าแมวว่า
ไปโฉมพวกแมวอ้วนแมวอ้วนอะไรเงี้ยออกมาเป็นแมวอ้วนแมวอ้วนแมว
ดูแลดูแลดูแล ที่ก็ชอบใส่วิงหลังสูงสูงป่ะ
อ่า
อ่าอ่า
แมวผอมนี่ก็ไม่มีอะไรเลยโป่งไม่มี
ใช่
ถ้าแมวอ้วนนี่โป่งใหญ่
โหใหญ่เลยมาเลย
อ่าอ่านต่อ ข้อมูลเยอะ เออก็มีแค่ตัวถังสี่ประตูห้าประตู generation ที่สี่คือ generation สุดท้ายละ
อืม
ที่เรียกว่า Impreza ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ครับมีรหัส จี พี กับ จี เจ เออแล้วก็แล้วก็เน้นตลาดส่งออกอะยุโรปก็ชอบนะเพราะว่ามีหิมงหิมะเวลารถมันโดนหิมะมันก็ลื่นอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็ลื่นไปลื่นมาอย่างเงี้ยอ่ามันก็ลื่นไปลื่นมา
อื ม ใช่เออโห เออเออเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหไอ้สัสไอ้เหี้ยแต่บ้านเราไม่มีหิมะมึงไม่ต้องลื่นก็ได้
ก็ อ๋อเหรอเฮ้ยนี่สนามอะไรเฮ้ยเฮ้ย
กำลังมันเฮ้ยนี่ไง ของเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลองป่ะลองป่ะลองป่ะ
เฮ้ย ลองดิ
ลองป่ะ มันเป็นสนามเขาขัดขับรถเปล่า
ใช่ใช่ลองได้ลองได้
แล้วเราเข้าไม่ได้มันเป็นหัดขับรถฝุ่นฟุ้งเลยถ้าเราเข้าอ่ะ
ไปเลยไปเลยไป เออไม่เป็นไรเรามี car care
ฝุ่นฟุ้งเลยนะ
เออ
อ่าก็เป็น generation สุดท้ายนะครับที่ใช้คำว่า
เออ
Impreza
อ่าฮะ
หลังจากนั้น Subaru ไม่ใช้คำว่า Impreza กับ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ อีกแล้ว
อืม
ก็แยก ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ออกไปเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ Impreza ก็แยกออกไปก็เหมือน Skyline Skyline แยกออกจาก
ที่มัน
จี ที อาร์ ไปเลย
ใช่
Skyline ก็คือรถ Luxury Car Sport ซีดาน Sport Saloon กันไปเลยแล้วก็แยกออกจากกัน
อ่าใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าข้างหน้า ดูดิ ดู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 
เขาไม่ได้ตัว
นี่ไงได้ทำไมยังไม่ได้เชื่อกูดิโอ้โห
ดูทางโอ้โห
เป็นไง เอาอะไรเหี้ยเรื่องรุ่นหลบไปก่อนตอนนี้ <laughs> กูขอมันก่อน
เฮ้ยเขาให้เข้าจริงว่ะ
แต่จริงรถมันลงได้
นี่มาทางเดิร์ทเนี่ย
เดินเลยแหละเห็นเนินไหมมีเนินด้วยมีเนินด้วยข้างหน้าเนินก็
มันขึ้นไม่ได้เนินน่ะ
เอ้ยขึ้นได้เชื่อกูเถอะดีฮะเป็นไงปรับโหมดก่อนเย็ดแค่เป็นไงปรับโหมดด้วย
ปรับโหมดรอเลย
เอาล่ะ
เอาละ
หาทางเรียบๆอ่ะเดี๋ยวเค้ง
ไอ ไอไออัพถึงกระจับเลยอะ
เดี๋ยวเค้งแถวนี้ดินมันแข็ง
เกาะแล้ว
เออ
เนี่ยดินมันแข็งอย่าเล่นมันมีที่มันต้องมีเจ้าของดิ
บ้าลงทะเบียนหาอะไรไม่ใช่ไอ้นั่นแม่งเครื่องบินบังคับนู่นเห็นป่ะ
อ๋อเหรอ
เออนั่นน่ะเนี่ย เดี๋ยวทีโอ้โห เย็ดแม่โอ้โหไอ้เหี้ยโก้ไอ้สัตว์เย็ดแม่ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้สไลด์เลย
ทดสอบ ทดสอบของจริงกูบอกเลย
เมื่อกี้สไลด์เลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ของจริง
ประวัติไม่อยากรู้กันแล้วตอนนี้
เออไม่ไม่เอารู้ประวัติแล้ว ขึ้นเนินหน่อย
ขึ้นไม่ได้สูงไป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 
ขึ้น ใช่เหรอ
ไม่ไงของ
โก้โก้ เจ็บแม่ประวัติสุบรุกู ไอ้เหี้ยพูดถึงพูดถึงแรลลี่แรลลี่ก็มา มึงเห็นคนอื่นเขาขับก็ค่อยๆค่อยๆขับ
เขาชะลอเลยเจอเราเข้าไป
เห็นไหมโอ้โห
เจอเราเข้าไป
โอเค แล้วดูที่โล่งๆนะฮะเราแบบนู่นนู่น
แรลลี่โลก
อืม
อืมเอาสิเอาสิเอาสิ
โอ้
ออกเลยออกเลยออกเลย
โหไอ้เหี้ยโอ้โห เย็ดโคก ไอ้เหี้ย เขาคงมองอะนะไอ้เหี้ยเอารถป้ายแดงมาทำอย่างนี้ โอ้โห
เฮียจริง
เหี้ยจริงไอ้สัสเหี้ยมากไอ้เหี้ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ออกออกออกเลยออกเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โหต้องรีบออกก่อนแล้วครับเขาขับกันสุภาพมากฮะไอ้เหี้ย
ออกไม่ได้อีก
โอ้โหโก้ไอ้เหี้ย
ออกนี่ไปหมุนนู่นไง
นู่นตามคันขาวไปนู่นตามคันขาวไป นั่นไงไอ้สัตว์ดับแล้ว
พังแล้ว
เฮ็ดเค ฮัลโหลสไลด์เหรอสไลด์เหรอ สไลด์เหรอ สไลด์เหรอ เฮ้ย ไอสัตว์ ไปเลยไอ้เหี้ย
อยู่ก่อนกูไม่ได้เหยียบคลัตช์
อ๋อเหรอโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ แม่งเขาชี้กลัวเลย
ไอ้เหี้ย
แม่งรู้สันดานคนเลยสัตว์แม่งรู้สันดานเพื่อนเลยไอ้เหี้ยเกิดปัญหาเหี้ยอะไรแม่งทิ้งไอ้เหี้ย
โอ้ยไว้ใจไม่ได้
โอ้ แม่งบอกว่าเราบอกเพื่อนกัน โอ้
ไอ้เหี้ย
เราบอกเพื่อนกัน
โอ้แต่เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้มึงกำลังแบบว่าเอ่อไล่ชื่อรุ่นนู่นนี่นั่นอยู่ประวงประวัติไอ้เหี้ยพอมึงเห็นดินปุ๊บนี่มึงทิ้งหมดทุกอย่างเลยอะ
เออ คือคือต้องบอกงี้ผมไม่เคยขับขับสี่
เออ
เพราะนั้นช่วงจังหวะสไลด์เนี่ยมันไม่เหมือนรถขับสองคือผมเรียน drift มา
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าระดับหนึ่งแต่พอขับสี่มัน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 ไม่
อ่า
turn พวงมาลัยสวนมันจะต้องดึงพวงมาลัยไปทางที่เราจะเลี้ยวเว้ย
อ่า เอาเหรออ๋อเออเข้าใจ
อ่าแล้วแล้วก็เติมเติมอ่ามันจะไม่เหมือนกันเพราะนั้นไม่กล้าลอง
อ่า เออ
เพราะยิ่งลองยิ่งขับไม่เป็นขับสี่เนี่ยอันตราย
อันตรายฮะ
มันจะกว้างเมื่อกี้เห็นป่ะมันกว้างมากเห็นป่ะอ่า
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ ไอ้เหี้ย
อ่าอ่าไปคิดต่อ
ต่อเลยถึงรุ่นไหน
มามาต่อประวัติต่อ มึง
มันไม่มีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองคือ
เอาเหรอ
Subaru เนี่ยมีอยู่ Impreza ใช้อยู่สี่ gen
อ่า
อ่า
พอ gen ที่ห้าคือ gen นี้
คือเจนนี้
gen นี้ไม่
ที่เรานั่งอยู่
ไม่ใช้คำว่า Impreza บวกกับ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ละ
แล้วมันใช้คำว่า
มันใช้คำว่า ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เลย แล้ว ดับเบิลยูอาร์
อืม
เอ็กซ์ ก็จะแบ่งเป็นสองรุ่นที่เราไป Subaru Rama สามมาก็คือ
อ่า อ่าใช่
ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ธรรมดา
กับ
กับ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอสที
เอส ทีไอ
ไอ นะครับคันที่เราขับอยู่คือ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ คือท็อปที่สุด สามล้านสี่แสนห้าหมื่น กว่าบาท
ใช่ถูกต้อง
คำถามต่อมาคนจะชอบคิด ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอสทีไอ
อืม อืม
ที่จดมาหาข้อมูลมา
อ่า
มันบอกว่ามันย่อมาจาก World Rally Experimental
นี่ไง
เอส ที ไอ ย่อมาจากอะไรกูปิดก่อนไม่ไม่มีในสคริปต์ด้วยเออ
เย็ดเค S นี่น่าจะจาก Security
Security อ่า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 
อ่า T
T ย่อมาจากอะไร
อ่า Tiger
ไทเกอร์
Tiger Security Tiger อ่าอ่าอ่า
อ่า อ่า Security
ไอ
I I I
Injection อ่า
Injection
อ่า
คือปกป้องเสือหัวฉีด
อ่า
มึงอยู่ที่ไหน
เริ่ม
มันย่อมาจากอะไรรู้ไหม
เริ่มจากอะไร
Subaru Technical International
โอ้โหไอ้เหี้ยพลาดนิดเดียวเลยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพลาดเป็นกิโล
เหรอ
อ่าคราวนี้ประเด็นคือเจ้าโฉมเนี่ยตั้งแต่ปี
อ๋อ
สองพันสิบห้า แล้วนะ จริงๆทำออกมาเนี่ยในพื้นเบื้องต้นทำมาเป็น เอฟ เอ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ ผมจะไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับเรื่อง ซีซีทำออกมาเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วมันต้องมีตัว Limited Edition ออกมา คือเขาคิดว่ารหัสรหัส อี เจ จะต้องจบ จบที่ gen นี้ละแต่ มันไม่จบไง มันต้องมีตัว Limited Subaru ชอบทำอยู่แล้ว มันก็เลยทำออกมาเป็นเครื่องยนต์ อี เจ ยี่สิบห้า ที่เราขับอยู่
ก็คือตัวท็อปสุดเลย
ตัวท็อปสุดแล้วแต่แต่แปลกอย่างหนึ่งตัวขายที่ที่
อืม
domestic ที่ Japan
อ่า
จะเป็น อี เจ ยี่สิบ
เฮ้ยแสดงว่า
ซึ่งถ้าเอามา modify กันเนี่ย
อืม
อี เจ ยี่สิบ แรงกว่า อี เจ ยี่สิบห้า
อ้าวทำไมถึงแรงกว่า
เขาว่ากันมานะ คนญี่ปุ่นไอ้คนทั่วโลกคนที่สายเป็น
อ๋อเหรอ
Subaruism เนี่ย
ผมถามหน่อย
ครับ
feel ความรู้สึกในการขับอะโก้ว่าเป็นไงของโก้ส่วนตัว
ดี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 คือ Subaru กับ Evo มันแตกต่างยังไง Evo นี่มันได้ดิบเถื่อน
อืม
ต้องอย่าลืมว่า Subaru มากับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์
อ่ะฮะ
เป็นสูบนอนยันเพราะฉะนั้น
สูบนอน
gravity แรงโน้มถ่วงของรถเนี่ย จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำเพราะฉะนั้นการเข้าโค้งของ Subaru เนี่ยมันจะ มันจะดีกว่า มันจะคม
อืม
มันจะคม แต่ถ้าเป็น Evo เนี่ยมันเป็นสูบสี่สูบเรียง
มึงพูดแล้วมึงก็จะทำเลย
จะไม่ยึดเกาะถนน สู้ Subaru มันพูดถึงความเป็น original เดิมๆนะ
อ่าอ่าเดิมเดิม
เดิมๆนะเดิมๆนะครับเดิมๆ
ไม่เกี่ยวกับการ modify
เพราะฉะนั้นสองนี้ก็เป็นคู่แข่งกัน ผมในทัศนะที่ไม่เคยมี Impreza ในครอบครอง แต่เคยมี Evolution
อี อ่า
ห้า ผมบอกเลยว่า Evo ดุดันกว่า ดุดันกว่าในเรื่องของการ aggressive ก็คืออารมณ์ของการขยี้คันเร่ง มันจะป๊าดเข้าใจปะ
อ่ามันดึงมากกว่า
อ่าแต่ ถูกต้องแต่พอเป็นซูบารุมันจะไม่มีแนวนั้น
เป็นเด็กสาวเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
อ่าใสๆเรียบร้อยนุ่มๆใส
อ่า ทาปากแค่ทาปากแดงๆเฉยๆแค่นั้นพอ่เออแต่งตัวเรียบร้อย
เก็บๆใช มันก็ คันนี้ที่เราขับอยู่นะครับตอนนี้เป็นสีน้ำเงินคันสุดท้ายในประเทศไทย
โอ้
ไม่มีแล้วนะรุ่นนี้หยุดการผลิตไปแล้วนะครับ
ไม่มีแล้ว แล้วเขาบอกว่าเครื่องยนต์ อี เจ ก็คือจะไม่ผลิต
ไม่ผลิตอีกแล้วด้วยต่อไปก็จะเป็น
เปลี่ยนแล้ว
concept car น่าจะออกมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ใช่
สองพันยี่สิบเอ็ด จะออก Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดออกมา
อืม
ใช้เครื่องยนต์พัฒนาจาก เอฟ เอ สองสิบ หรือ เอฟ เอ สองห้า
อ่า
พัฒนาขึ้นไปต่อยอดความแรงกันต่อไปตำนาน Subaru ก็ปิดฉากลง ที่ Impreza คือที่ที่เจนนี้นะไม่ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
อืม คือเจนนี้เลยนะ โอ้โหแต่ถ้าให้คุณเลือกคุณเลือกสีอะไร
หัวสีน้ำเงิน
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
มันเป็นเอกลักษณ์ของ Subaru จริงๆไม่ใช่เอกลักษณ์ของ Subaru จริงๆมันเป็นเอกลักษณ์ของสปอนเซอร์
อ้าว เอ้า
สปอนเซอร์ที่เป็นตองห้า
เอ้าเหรอ
Subaru จะคาดสติ๊กเกอร์ตองห้า
อ่าอ่าอ่าผมไม่รู้
อ่ามันเป็นมันเป็นบุหรี่น้ำเงินตัดด้วยล้อทองสติ๊กเกอร์เหลืองๆสะท้อนแสงหน่อย
อ่า อ่านึกออกอยู่
แต่ถ้าเป็น Evo จะเป็นขาวแดงก็เป็นยี่ห้อบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งขาวแดงพวกมึงก็รู้อยู่แล้ว
อืม อืม อ่ากองทิพย์แน่นอน
อ่า กองที่พ่องนี่เหี้ยตัวนี้เป็นตัว เอส ที ไอ แล้วความอุปกรณ์มันครบครัน
อืม
Air Auto แบบ Duo ซ้ายขวาหน้าปัดก็เป็น เอส ที ไอ มีบอก C Diff จะปรับเป็นล็อกเมื่อกี้เราตอนที่เราหมุนเมื่อกี้เราปรับเป็นล็อกเลย
ใช่
อ่ามันฟุบฟับฟุบฟับได้เลยนะครับมี blind spot กระจกข้างมีซันรูฟนะครับมีโน่นมีนี่มี
คือมัน
cruise control cruise control เกียร์ธรรมดาใช้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูสี่ห้าเกียร์สี่นะ
มัน เออ
ปึ๊บกดเซตเปิ้ง อ่ะกดนี้ก่อนเปิ้งกดเซตเปิ้งไปละไปละ
เฮ้ย เออว่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เหยียบคลัตช์
อ่า ก็หลุด
คือหลุดเลย
อ๋ออ่า
หรือออกนะอ่า เกียร์ธรรมดาก็ทำได้เนี่ยผมมาเกียร์ห้านะอยู่บนบนพาวิถีกดปุ่มหนึ่งปึ้งกดลงเซตเดี๋ยวกดคนนี้ก่อนกดลงเซตปึ้งเกียร์ห้าแล้ว
อ๋อ อ่า
ยาวๆจะเร่งก็กดดันขึ้น
อืม ไอ้ยะฮัชชานี่เป็นไงโอ้โห ดูเนี่ยดูดูการเข้าโค้งดิ แม่งแบบคมกริบ โอ้โห นี่ร้อยร้อยหนึ่งเนี่ยมันเข้าเนี่ยลงมาเนี่ย เนี่ย โอ้โห เฮียโอ้โหโค้งนี้แม่งแบบเหมือนแบบ ทำมาเพื่อมึงเลยอ่ะ
วันนี้ไปไหนก็เป็นใจ
เออ
โอ้โหเป็นไง
โอ้โหแม่งแม่งแบบนิ่งโคตรเกาะ
เกาะถนนป่ะ แบบไม่มีอาการเลยนะ
เออไม่มีแบบจิ๊ดจิ๊ดไม่มีเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง speed กันหน่อยไหม
ได้
เรามาลอง speed กันหน่อยว่าเขาเคลมมาว่าศูนย์ถึงร้อยห้าวินาทีเช่จับหน่อย
ได้
มือถือมีใช่ไหมเดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายออกไปเราทำเราทำศูนย์ถึงร้อยนั่งกันสามคน
โอเค ดูดิ
อมคลัตช์นิดหน่อย
ไป
ร้อย
เกินประมาณเจ็ด
นั่งสามคนไงแล้วเราไหลออกด้วย
ใช่ประมาณเจ็ด ใช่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 
ถูกป่ะ นั่งสามคนแล้วเราไหลออกครับ
ใช่
ก็โอเคนะ
โอเค
คราวนี้ผมลองรถมาเยอะผมรู้แล้วคราวนี้มาคุณพิเชษไกรทองลองบ้างคุณสายฮอนด้า
อ่า
คุณมาลองซูบารุ
เอาละ
อ่าคุณมาลองซูบารุ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ อันนี้เราต้องยูเทิร์นใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ด่าแต่กูด่าแต่กูโอเค
ไอ้เหี้ยเสียฟอร์มเลยว่ะ
ผมว่าซูบารุทำที่พักขาท้องขาได้ดีมากนะ
อืม
แล้วนั่งสบายหลังไม่ตรงเกินไปนะผมว่า
ไม่อึดอัด โก้ตัวใหญ่นะ
ใช่แล้วผมนั่งนั่งเนี่ยสบาย legroom เหลือเยอะมากเลยอ่ะแต่ว่าไม่ชอบตรงนี้
อืม
ร้อนคอ
อ๋อ
อ่าร้อนคอร้อนคอร้อนคอ
เขาถึงต้องมีเขาเรียกอะไรนะโก้ข้างหลังอะ
มีบังแดดไงกันสาดไง
ถ้าผมมีตังค์ผมซื้อว่ะโก้ผมชอบ
ชอบป่ะ
ชอบมันเป็นรถบ้านในคราบรถแข่งอะ
อ่า เย้แค่แม่งไม่ธรรมดา อ่ะดีกว่า Honda คุณป่ะ
โอ้ดีกว่าคนละเรื่อง
คนละเรื่อง Honda คุณเข้าอย่างนี้เนี่ย under ตายเลย
สิ่งหนึ่งนะที่ผมคิดนะโก้ผมคิดว่าคลัตช์มันจะแข็งเว้ย
อ่า ไม่แข็ง
คลัตช์มันไม่แข็งอ่ะมันเหมือน
คลัต คลัต
รถปกติทั่วไปเลยอ่ะ
แล้วจังหวะมันมันพอกับเกียร์นะมันจังหวะแบบน้ำหนักน้ำหนักของคลัตช์กับการเข้าเกียร์มันพอดีกันเลย
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเกียร์เนี่ยสั้นมาก
ใช่
กึดกึดแบบนิดเดียวเลยอ่ะ
เกิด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 
เข้าเกียร์โชว์เข้าเกียร์
อืมกึดกึดอ่ะ
เข้าเกียร์โชว์ดิเข้าเกียร์โชว์ดิ
เอาให้ถูกนะ
เนี่ย
โอเค
สี่
เกียร์สี่
อ่า
เจเค
นี่ฮะ คุ้นๆครับ คุ้นๆที่ว่าวเมื่อกี้ครับ
คุณคุณตำรวจไง
คุ้นเลย
คุณคุณตำรุวจมานี่ไง
ค้นๆเลย
รีบไปสิรอเฮียอะไรกันอยู่อ่ะ
เนี่ยเขาตาม
เขาตามมาไงรถสีน้ำเงินที่ทำฝุ่นฟุ้งไอ้เช่รีบไปไอ้เฮีย
เขาตามจากแรง ตามมาจากแรง
เจ้าหน้าที่เขามา เออ
นี่ครับ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่คือการทดสอบการรีวิวแบบพวกเราสไตล์ Street Doc เร็วยันเงาครับ
อ่า
ขอบคุณ Subaru Rama สามที่ให้เรายืมรถมานะครับ
ใช่
แล้วก็ ท่านคิดถึง Subaru ท่านก็ไปอุดหนุนที่ Subaru Rama สามได้หรือท่านอยู่พัทยาท่านก็ไปที่
ใช่
Subaru พัทยาได้
อ่า
ก็ขอขอบคุณที่อนุเคราะห์ให้รถพวกเรามารีวิวกันในครั้งนี้นะครับราคา สามล้านสี่แสนห้าหมื่น สีน้ำเงินคันสุดท้ายท่านก็ไปลองต่อราคากันดู
อืม
นะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถ test drive ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อาจจะอาจจะลองไปจีบมันดู
ใช่
ว่าเขาขายหรือเปล่าอ่าแต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากได้รถใหม่จริงๆมีเลยสีเทาสีเทากัน metallic ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกด
อ่าฮะ มีเลยมีเลย สีเทา
subscribe ด้านล่างนะครับถ้าท่านชอบอะไรท่านก็พิมพ์กันไว้
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
นะครับเราจะเอาไปเราจะทำให้ท่านอ่ะถ้าทำได้นะครับอืม
เอางี้มาก็มีแบบว่าสมมุติว่าแฟนแฟน YouTube แฟนเพจเราอยากให้เราแบบลองรถอะไรเออลองลองแนะนำมาหน่อยบางครั้งเราเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยรถเนี้ยที่เราเรามองว่า
อืม อืมอืมอืม ว่ากันมา แนะนำมาหน่อย คนอื่นรีวิวไปแล้วยูทูบเบอร์คนอื่นรีวิวเราก็ไม่อยากเอามารีวิวแต่ถ้าท่านชอบการรีวิวสไตล์พวกเราท่านก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับ
เออ อะไรเงี้ยใช่ ใช่ เออเดี๋ยวเราจะตามไปดูเออ
เราจะตามไปดูผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์บางอย่างก็ตอบบ้างนะครับเพราะตอบหมดก็คงไม่ไหวชอบก็ดู
ใช่ อืม อืม ไม่ชอบก็ดู
ไม่ชอบก็ดูครับ ครับดูแล้วอย่ากดข้ามโฆษณาเพราะคุณได้ตังค์ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่ ขอหน่อยล่าสุดยอดเงินขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขอหน่อย จากเทปไปแล้วสามนะ
สามสามตอนนี้เท่าไหร่
เทปนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดล้านแล้วเหรอ
เจ็ดสิบดอลลาร์
โอ้โห ไอ้เหี้ย
หลักร้อย
น้ำตาจะไหล
อืมซื้ออุปกรณ์ใหม่ด้วย
ค่า ค่าตัวไอ้อัพยังไม่ได้ค่าอุปกรณ์ไม่ได้เลย
ใช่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 ฝากกันไปด้วยนะครับกด
อืม
subscribe กดไลค์กด love กันได้ชอบกดใช่ถ้าใช่แล้วกดแชร์กันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แหม